เจ้าเมื่อสิงป่าดำน้ำมาตลอดทางจนกระทั่งมาถึงหน้าผาอีกฝั่งหนึ่ง มองจากใต้แม่น้ำขึ้นด้านบนสายน้ำเหมือนกับริบบิ้นสีเทาบิดดิ้นไม่หยุดมองตามแสงไฟหินผาเต็มไปด้วยตะไคร่น้ำทั้งหมดไหวลู่ไปทางทิศเดียวกันเหมือนกับขนบนตัวสัตว์เขตเงามืดบนภาพจากคลื่นโซนาอยู่เหนือศีรษะขึ้นไป10 เมตรเจ้าเมื่อสิงป่าปรับความสว่างของไฟฉายที่หมวกจนสุดยังมองเห็นเป็นเพียงกลุ่มมัวมัว เขาพยายามเข้าไปใกล้กับปากรูแต่ปรากฏว่าตัวเพิ่งลอยขึ้นจากพื้นก้นแม่น้ำเท่านั้นก็ลอยขึ้นไปหารูนั่นเองทันทีโชคดีที่ปฏิกิริยาโต้ตอบทันควันเคลื่อนไปไม่ถึง1 เมตรก็รีบยันตัวเอาไว้เจ้าเมื่อสิงป่ามองหารอยแยกของหน้าผาใต้น้ำเสียบสมอลงไปตามรอยแยกผูกยืดเส้นเชือกเอาไว้จากนั้นทำการปีนหน้าผาใต้น้ำแม้เขาจะระมัดระวังตัวอย่างที่สุดแล้วแต่ขณะเข้าใกล้กับเงามืดนั่นก็ยังเกิดการผิดพลาดจนได้ เงามืดสีดำนั่นเหมือนกับหลุมดำมีแรงดูดมหาศาลคล้ายจะดูดทุกสิ่งรายรอบของมันเข้าไปให้หมด โชคดีที่ปากรูเล็กมากขณะที่เสียการทรงตัวจมูกสิงป่าใช้เท้ายันกับสองข้างของปากรูเอาไว้ได้อย่างแรงจึงไม่ถูกดูดให้ดำดิ่งเข้าไปป้วนเปี้ยนอยู่แถวปากรูครู่หนึ่งเรี่ยวแรงถูกผลาญไปอย่างรวดเร็วเมื่อได้ยินเสียงหายใจที่ถี่แรงของจมูกสิงป่า ลามายาร่าส่งสัญญาณมาว่าเป็นยังไงบ้างมันเป็นปากถ้ำหรือเปล่า ลามายาร่าถามจมูกสิงป่าตอบเป็นปากถ้ำจริงๆครับ ลามายาร่าเข้าไปได้ไหมจมูกสิงป่าไม่ได้อะในถ้ำมีแรงดูดมหาศาลแล้วก็อยู่ใต้ผิวน้ำราวๆ10 เมตรมองด้วยตาเปล่าแทบจะไม่เห็นอะไรเลยอีกอย่างปากถ้ำเล็กมากกว้างกว่าช่วงไหล่ของผมอย่างมาก10 กว่าเซนถ้ามีถังออกซิเจนด้วยแล้วก็ต่อให้เข้าไปแล้วก็คงกลับออกมาลำบาก ลามายาร่างั้นวิธีสำรวจอย่างอื่นไหมเราต้องรู้สภาพข้างในถ้ำให้ได้ก่อน จมูกเสียงป่า ผมจะผูกเครื่องวัดระยะด้วยแสงเลเซอร์กับระบบโซน่าไว้กับปลายเชือกหย่อนเข้าไปในถ้ำแล้วก็บันทึกข้อมูลด้วยกล้องผมกำลังต่ออุปกรณ์อยู่ถามพระคุณเจ้าได้รับสัญญาณไหม ละมายาล่าสัญญาณอ่อนมากฉันยังต้องปรับอีกหน่อย เป็นยังไงบ้างต้องให้พวกเราช่วยไหมคุณชายเฉียงปาเยาหยางถาม เดี๋ยวก่อนละมายาร่าพูดขึ้นว่าขึ้นมาคนหนึ่งที่ตัวผอมหน่อย รับทราบเยาหยางส่งเสียงดีใจมาทางวิทยุจมูกจิงปาถามเห็นอะไรบ้างพระคุณเจ้า ละมายาราตอบไม่ค่อยชัดเจนอ่ะแต่สัญญาณที่ส่งมาจากคลื่นโซน่าบอกว่าถ้ำนี้ลึกมากไม่ลึกธรรมดา ส่วนลึกของปากถ้ำตรงกับที่คุณคำนวณประมาณ 60-70 เซนติเมตรเลเซอร์วัดระยะอยู่ที่ราวๆ100 กว่า 100 เมตรแต่มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งข้างในสุดไม่มีทางไปฉันต้องให้พวกคุณเข้าไปตรวจดูด้านในอุณหภูมิน้ำ6องศาเซลเซียสกระแสน้ำ11 เมตรต่อวินาทีเอาล่ะเย่หยางขึ้นมาละเขาจะเปลี่ยนชุดแล้วลงไปสมทบกับคุณระวังตัวหน่อย เย่หยางคุณชายเฉียงป้าเดี๋ยวผมมานะ เย้าหยางสวมชุดประดาน้ำพกเชือกยาว200 เมตรมาด้วยอีกหนึ่งคนทั้งคู่ไต่ตามเชือกเส้นหลักที่จุโมจิงปาผูกยึดไว้ใต้น้ำมาจนถึงใกล้กับปากถ้ำแรงดูดมหาศาลทำให้ทั้งคู่เคลื่อนไปทางปากถ้ำอย่างยั้งไม่อยู่เย้าหยาง ปากถ้ำนี้เป็นรูปทรงกระบอกสองปลายแหลมที่ค่อนข้างแคบยาวผมคิดว่าผมเข้าไปได้ จุโมจิงปาระวังตัวให้มากๆผมจะยึดเชือกเอาไว้ให้ถ้ามีอะไรผิดปกติให้กระตุกเชือกผมจะดึงคุณกลับมา เย่หยางทำมือเป็นรูปโอเค จุโมเสียงปาตบหมวกเหล็กของเย่หยางเย่หยางผูกเชือกหลักกับตัวมือกำหมุดตอกหินเอาไว้ทั้งสองข้างพาตัวเคลื่อนไหลไปยังความมืดสนิทเบื้องหน้าอย่างระมัดระวัง จุโมเสียงปาเฝ้าอยู่ที่ปากถ้ำมือจับเชือกเอาไว้อย่างแน่นหนาค่อยๆปล่อยเชือกออกทีละนิดหลังจากที่เย่หยางเข้าไปในถ้ำแล้วจุโมเสียงปามองดูแสงไฟที่หัวกับสัญญาณไฟที่ส้นรองเท้าหายลับไปในความมืด จากนั้นการสื่อสารก็เริ่มติดขัดไม่นานนักก็ไม่สามารถสื่อสารกันด้วยเสียงอีกแล้วแต่เมื่อรั้งเชือกเย่หยางก็ยังบอกให้เขาปล่อยเชือกต่อไป นึกไม่ถึงว่าปล่อยเชือกจนหมดแล้วเย่หยางจึงกระตุกเชือกจากด้านในเพื่อบอกให้ดึงกลับจเมื่อสิงปาดึงตัวเย่หยางกลับมาเย่หยางส่ายหน้าพูด ไม่ไหวอะข้างในลึกกว่าที่พวกเราวัดได้อีกถ้ำนี้เอียงลงด้านล่างแต่องศาที่เอียงน้อยมากอีกอย่างข้างในมีทางแยกอีกพวกเราต้องใช้แท่งเรืองแสงทำเป็นป้ายชี้ทางผมส่งข้อมูลไปให้คุณพระคุณเจ้าครับคอมพิวเตอร์ได้ความว่ายังไง ละมายารา คอมพิวเตอร์ยังคำนวณอยู่พวกคุณพักกันก่อนสักครู่เย่หยาง ผมขึ้นมาแล้วนะคุณเห็นอะไรข้างในบ้างหรือเปล่าเย่หยาง ข้างในมีเศษหินกองถมไว้เยอะมากเหมือนกับมีคนจงใจอุดไว้ จุมุสิงป่าประตูชีวิตปิดลงประตูนรกเปิดออก ยังอยู่ไหมเสียงของลามายาราสั่นเครือ จางลี่ก็เหมือนกับมองเห็นอะไรร้องออกมาว่าเอ๊ะ อยู่ครับจมูกเสียงปากกับเย่หยางต่างพิงพักอยู่กับหน้าผาหินลามายาราพูด ถึงแม้ว่าข้อมูลที่เย่หยางส่งกลับมาไม่ค่อยชัดมากแต่เราก็ได้รับมาเป็นภาพคร่าวๆแล้วคอมพิวเตอร์คำนวณสร้างภาพขึ้นมาเสร็จถ้าถูกต้องแล้วก็ตรงเลี้ยวโค้งสุดท้ายของเย่หยางยังมีอุโมงค์ที่ยาวประมาณ200 เมตรอีกเส้นหนึ่งเป็นอุโมงค์ที่เอียงลงล่างความชันไม่ต่ำกว่า1 องศา เย่หยางร้องไม่มั้งยังมีอีก200 เมตรเลยจางลี่จริงๆนะอีกอย่างจากภาพคลื่นโซน่าบอกว่าอุโมงค์นั้นตรงดิ่งเลยเหมือนกับถูกขุดเจาะด้วยมนุษย์อ่ะ ละมายาราวิเคราะห์จากภาพอุโมงค์สมัยก่อนน่าจะถูกปิดกลบด้วยกำลังคน ในการปิดกลบอาจใช้เทคนิคพิเศษบางอย่างเหมือนอย่างเกมต่อไม้แค่ดึงไม้ข้างล่างใต้สุดออกมากองไม้ด้านบนก็จะถล่มลงมาทั้งหมดเอง หรืออาจใช้แรงกระแทกจากกระแสน้ำเองสรุปคือคนโบราณใช้วิธีอะไรพวกเราไม่รู้และเดาไม่ออกสุดท้ายกลายเป็นอุโมงค์อย่างที่พวกเราเห็นปัญหาคือด้านหลังอุโมงค์ยาว200 เมตรใต้น้ำนั่นมันยังไม่สุดคลื่นโซน่าบอกว่าพื้นที่ด้านหลังอุโมงค์ขยายขึ้นซึ่งหมายความว่าข้างหลังมีพื้นที่ที่กว้างใหญ่กว่าแต่เนื่องจากพวกเรายิงคลื่นโซน่าในน้ำเท่านั้นทำให้พวกเราสำรวจพบพื้นที่ได้เพียงส่วนน้อย หมายความว่าด้านหลังอุโมงค์อาจเป็นแม่น้ำใต้ดินที่ใหญ่พอสำหรับล่องเรือ จมูสิงปาถามและมายาราตอบ มีความเป็นไปได้แต่ไม่ได้รับสัญญาณจากเลเซอร์วัดระยะเราไม่รู้ว่าข้างล่างลึกแค่ไหนจมูสิงปา งั้นผมกับเย่หยางจะลองเข้าไปดู และมายาลาพูดเชือกของเราเหลืออีกขดสุดท้ายขดเดียวมีความยาวไม่พอ น้ำเชี่ยวขนาดนี้พวกคุณเข้าไปแล้วจะออกมาไม่ได้ถ้าเกิดหลังอุโมงค์ด้านในไม่ใช่แม่น้ำใต้ดินพวกคุณจะขาดอากาศเพราะออกซิเจนหมดจางลี่ถ้างั้นคุณชายเฉียงปากับเย่หยางกลับขึ้นมาเราปรึกษากันก่อนดีไหม ไม่ต้องจุมเสียงปากล่าวถ้าคนบ้าคนนั้นออกมาจากข้างในนี้ข้างในก็ต้องมีพื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับการดำรงชีพและต้องมีทางออกมาได้แน่ๆเย่หยางแกะเชือกที่ยึดอยู่บนหน้าผาด้านบนกลับมาเส้นหนึ่งได้พวกเราเอาเชือกมาเต็ม 1,000 เมตรระยะทางแค่นี้หยุดเราไม่ได้หรอกได้ไหมครับพระคุณเจ้า แล้วถ้ามีตัวอะไรอยู่ล่ะลามายาราถามเย่หยางตอบต่อให้มีสัตว์อื่นอยู่ในนั้นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่จนถึงขั้นเป็นอันตรายกับเรามันก็เข้ารูนี้ไม่ได้ถ้าเป็นสัตว์เล็กด้วยกระแสน้ำระดับนี้มันก็ว่ายทวนน้ำมาไม่ได้ ลามายาราพูด มันก็ จางลี่ ก็ยังเสี่ยงอยู่ดีการดำน้ำในถ้ำผมเคยได้ยินนะแต่นั้นเป็นการดำน้ำในน้ำนิ่งหรือน้ำที่ไหลเอื่อยเท่านั้นการดำน้ำในถ้ำน้ำเชี่ยวดูเหมือนยังไม่มีใครกล้าทำทัศนวิสัยการมองเห็นในถ้ำใต้น้ำถ้ามีถึง5 เมตรได้ก็บุญแล้วถ้าเกิดเผลอเชือกหลุดมือขึ้นมาคุณไม่มีทางรู้ว่าจะถูกน้ำพัดไปถึงที่ไหนแล้วจะกลับออกมาได้ยังไง เย่หยางไม่ต้องกังวลผมเข้าไปข้างในมาแล้วพอเข้าไปในถ้ำหลังจากเลี้ยวโค้งที่3น้ำก็ไม่เชี่ยวเหมือนตรงปากถ้ำแล้วอีกอย่างพวกเราจะตอกเชือกเอาไว้กับผนังผมกล้ารับประกันความปลอดภัยคุณชายเฉียงปาคุณว่ายังไง จุมเฉียงปานึกถึงครั้งที่ผจญอยู่ในนรกน้ำไฟที่วิหารใต้ดินอาเฮอแต่สถานการณ์คราวนั้นกับคราวนี้ไม่เหมือนกันคราวนี้มีเครื่องมือพร้อมและมีประสบการณ์มากกว่าครั้งก่อนสุดท้ายเขาก็ตอบพวกเราต้องการคนอย่างน้อย3คนคนหนึ่งเฝ้าที่ปากถ้ำอีก2คนเข้าถ้ำจะได้ช่วยเหลือกันและกัน เย่หยางจางรีบไปแกะเชือกมาผมกับคุณชายเฉียงปาจะรอคุณอยู่ที่นี่ ระหว่างรอ จุมเมื่อเฉียงปาถามเย่หยางคุณเข้าไปมาแล้วเล่าสถานการณ์ในถ้ำหน่อย เย่หยางกระแสน้ำ8 เมตรต่อวินาทีช่วงหน้าเหมือนเป็นรอยหินแตกตามธรรมชาติช่วงหลังๆเหมือนเกิดจากการขุดเจาะข้างในมีก้อนกรวดเศษหินอยู่เยอะลักษณะหินมีรูปร่างเป็นระเบียบไม่คมไม่เหมือนกับโพรงถ้ำที่เกิดจากน้ำกัดเซาะ จุมเสิงป่าแย้งแต่ตอนที่เราไปใกล้กับทางออกอีกฝั่งหนึ่งของถ้ำต้องระวังตัวถ้าหากพื้นที่กว้างขึ้นกระทันหันหินแข็งชั้นล่างที่อยู่ก้นถ้ำกับผนังถ้ำอาจจะมีคมได้ เย่หยางพวกเราจะเกาะเชือกเข้าไปหินกรวดในนั้นปักลิ่มหมุดได้ง่ายเราปักหมุดทุกๆ10 เมตรต่อให้มีหินแข็งรูปคมมีดเราก็หลบได้ จมูกสิงปาพยักหน้า ระวังไว้ก่อนดีกว่าจริงสิคุณคิดว่าถ้ำในนั้นถ้ามีคนมาจากแม่น้ำใต้ดินจริงๆเขาจะมุดออกมาจากข้างในถ้ำได้ไหม เย่หยางตอบ เรื่องนี้ผมคิดว่าได้ในถ้ำมีการทับถมวัตถุขึ้นเป็นเหมือนขั้นบันได ถึงแม้ว่าน้ำจะเชี่ยวแต่เหนียวเกาะขั้นบันไดพวกนั้นไปเรื่อยๆก็ใช่ว่าจะออกมาไม่ได้เสียทีเดียวเพียงแต่เรือผ่านไม่ได้ถ้าคนบ้าคนนั้นนั่งเรือออกมาจากสัมบาลาจริงๆเรือนั่นก็น่าจะถูกทิ้งไว้ข้างใน จุมสิงป่าไม่ผมยังข้องใจเรื่องการปีนออกมา200 เมตรที่คุณเข้าไปนะอยู่ในน้ำตลอดใช่ไหมหากอุโมงค์ยาว500 เมตรนี้อยู่ในน้ำทั้งเส้นคุณคิดว่าในกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวระดับนี้คุณเคลื่อนที่ได้กี่เมตรต่อนาที เยี่ยวหยางร้อง เอ๊ะเรื่องนี้ผมไม่ทันนึกถึงอ่ะจุมสิงป่านั่นสิกระแสน้ำที่เชี่ยวระดับนี้ด้วยกำลังของคุณกับผมคลานได้20 เมตรต่อนาทีก็เก่งแล้วอีกอย่างมันเป็นกระบวนการที่สิ้นเปลืองออกซิเจนมากการออกกำลังรุนแรงขนาดนี้ถ้าไม่มีออกซิเจนหายใจไม่ได้มันไม่มีทางปีนออกมาได้เด็ดขาดผมคิดว่าถ้าจะมีใครออกมาจากข้างในจริงๆจะต้องมีวิธีอื่นอย่างแน่นอน ทั้งคู่หารือกันครู่หนึ่งจนกระทั่งจางลี่แกะเชือกลงมาถึง เมื่อได้เชือกแล้วคนทั้งสามไม่รีรอไต่ขึ้นไปยังทางเข้าของปากถ้ำลึกลับนั่นทันทีเย่หยางเคยเข้าไปข้างในมาก่อนจึงนำเข้าไปคนแรกเว้นระยะห่างจากจูโมสิงปาราว5 เมตรเน้นให้เห็นแสงสว่างของอีกฝ่ายเป็นหลัก และใช้หลอดไฟเล็กๆส่องดวงที่ส้นตีนกบ ส่งสัญญาณบอกทางด้วยแสงไฟว่าให้เดินหน้าหรือถอยหลังจางลี่เฝ้าอยู่นอกถ้ำเตรียมรับมือหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดและเป็นผู้ควบคุมอุปกรณ์ เมื่อเข้าในถ้ำรู้สึกได้ถึงกระแสน้ำบีบอัดอยู่รอบตัวจมูกจึงปารู้สึกเหมือนตัวเองเป็นปลาตัวหนึ่งเดินเอื่อยอยู่ในระเบียงแคบยาวใต้น้ำโดยวิธีของตนเองถัดออกไป5 เมตรคือความมืดทุกสิ่งถูกครอบเอาไว้ด้วยม่านสีดำลึกลับ รอบตัวไม่มีร่องรอยของพืชหรือสัตว์ใดๆทั้งสิ้นคาดว่าเป็นเพราะในกระแสคลื่นใต้น้ำที่เชี่ยวกรากขนาดนี้สัตว์หรือพืชชนิดใดก็ดำรงอยู่ไม่ได้ จางลี่ที่เฝ้าอยู่นอกปากถ้ำก็รู้ว่าการดำน้ำในถ้ำที่กระแสน้ำเชี่ยวกรากก็เหมือนกับต้องขับรถด้วยความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนที่การจราจรคับคั่งหากพลั้งเผลอไม่ได้เด็ดขาดเขาไม่กล้าพูดคุยกับคนในถ้ำเพราะกลัวจะทำให้พวกเขาเสียสมาธิ ท่ามกลางความมืดเงียบสงัดเป็นพิเศษเหมือนกับมุดเข้าสู่อวกาศทางลอดหัวท้ายแหลมตรงปากกลางปล่องเหมือนลูกลักบี้ไม่ว่าจะมองขึ้นหรือมองลงแสงไฟก็ถูกความมืดอันโหดร้ายกลืนกินจนมอดมิด จมูกเสียงป่าพลันรู้สึกว่าตนกำลังว่ายไปสู่ยมโลกจริงๆความมืดนั้นแผ่ขยายออกไปด้านบนเชื่อมถึงขอบฟ้าด้านล่างทะลุสู่บาดาลส่วนตัวเองลอยคว้างอยู่ตรงกลางเมื่ออยู่เบื้องหน้าความมืดอันไร้ขอบเขตคล้ายกับฝุ่นผงธุลีดิน ไม่นานจมูกเสียงป่าก็พบว่าพวกเขาเหมือนกับอยู่ในก้อนฟองน้ำขนาดยักษ์ทุกที่เต็มไปด้วยปากรอยแยกทำรูเชื่อมกันทับถมเป็นชั้นๆเส้นทางเดินหน้าตลอดเส้นคือการยึดเชือก ลอดซ้ายลอดขวาขึ้นบนลงล่างอยู่ในก้อนฟองน้ำเพิ่งจะเดินหน้าไปไม่เท่าไหร่แท่งเรืองแสงก็เหมือนจะเริ่มไม่พอใช้แล้วเย่วหยางเริ่มเว้นสักเลี้ยวสองเลี้ยวหรือมากกว่านั้นจึงวางแท่งเรืองแสงแท่งหนึ่งมุดเข้าจากทางรอยแยกที่3ทางซ้ายมือตามด้วยสไลด์ตัวลงไปทางรูที่2บนพื้นอ้อมเสาหินกระทรงกลมต้นหนึ่งเลี้ยวตัวไว้มุดเข้าไปในรูด้านบนจนเมื่อจะบาอดถามไม่ได้ว่า เส้นทางซับซ้อนขนาดนี้ไม่ใช้คอมพิวเตอร์คุณจำได้ยังไง เย่หยางตอบเป็นความจำเฉพาะหน้าสังเกตสภาพแวดล้อมรอบๆอย่างละเอียดแล้วจำเอาไว้เป็นทักษะจำสำหรับหน่วยสอดแนมผมสามารถจำไพ่สองสำรับที่ถูกสลับตำแหน่งแบบสุ่มได้อย่างแม่นยำความจริงทางลอดพวกนี้มันเชื่อมถึงกันหมดผมแค่เลือกรูที่เราลอดผ่านง่ายๆเท่านั้นเดี๋ยวจะถึงอุโมงค์ขุดละกระแสน้ำตรงนั้นดูเหมือนจะเชี่ยวกว่านี้จับไว้ให้ดีคุณชายเฉียงปา เมื่อเลี้ยวเข้ามาจมูกเฉียงปาสังเกตเห็นเศษหินในถ้ำหรือผู้ที่ชัดเจนน่าจะเป็นวัตถุคล้ายหินก้อนยาวขนาดใหญ่มากกว่าก่อเรียงขึ้นเป็นอุโมงค์ทรงกลมเหมือนกับปล่องไฟแต่มุมแง่งของหินก้อนยาวต่างชี้ไปทางด้านในของอุโมงค์ทั้งหมด ด้านหนึ่งของก้อนหินก้อนยาวเป็นรูปทรงห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมหรือแปดเหลี่ยมอย่างไม่เป็นระเบียบ ดูเป็นเพลินขรุขระไม่เรียบคล้ายเกล็ดงู มุ่งหน้าเข้าไปในอุโมงค์ราว300 เมตรขนาดของอุโมงค์เหมือนจะเล็กลงกระแสน้ำและความดันเพิ่มขึ้นอย่างรู้สึกได้ชัดต้องจับเชือกเอาไว้อย่างสุดแรงจึงจะต้านการไหลของน้ำเอาไว้ได้จมูกจึงป่ายังรู้สึกได้ว่าทั่วทั้งตัวของตนกระแทกเสียดสีกับตัวอุโมงค์ตลอดเวลาโดยเฉพาะทั้งออกซิเจนที่หลังเขาพยายามทิ้งน้ำหนักตัวลงล่างเพราะหากท่อส่งออกซิเจนถูกแท่งหินยาวพวกนั้นบาดขาดการติดอยู่ในสถานที่ที่ไม่เข้าไม่ออกตรงนี้มีแต่จะขาดใจตายทั้งเป็น ขณะใกล้ถึงทางออกของอุโมงค์ทันใดนั้นเยี่ยวหยางส่งสัญญาณมาว่าอันตรายจากนั้นแสงไฟทั้งหมดดับสนิทร่องรอยสูญหายจมูกจิงปาตกใจเขาไม่ถอยกลับทันทีแต่กลับผ่อนเชือกในมือเพิ่มความเร็วในการรุดหน้าขึ้นอีกพร้อมกับตะโกนร้องเยี่ยวหยางเยี่ยวหยาง เขารู้พวกเขาอยู่ในถ้ำที่ขาดการติดต่อกับโลกภายนอกโดยสิ้นเชิง ขณะนี้มีเพียงเขากับเยี่ยวหยางที่สามารถสื่อสารคุยกันได้ ขณะที่ยังตื่นตระหนกอยู่นั่นเองลำแสงอีกลำก็ส่องมาเป็นสัญญาณว่าปลอดภัยแล้วลำแสงคราวนี้สว่างจ้าหมายความว่าเป็นสัญญาณไฟที่เยี่ยวหยางใช้ไฟฉายที่ศีรษะส่งมานั่นคือเขาได้ไปถึงพื้นที่ที่กว้างพอสำหรับกลับตัวได้จุมเฉินป่าจึงโล่งใจเยี่ยวหยางพูดด้วยเสียงหอบไม่เป็นไรครับเมื่อกี้เผลอไปหน่อยอ่ะคุณชายเฉียปาต้องระวังด้วยนะข้างหน้ามีน้ำตกใต้ดิน จูโมจิงปาปล่อยมือแล้วแรงดันมหาศาลพลังมาจากด้านหลังการไหลไปตามกระแสน้ำทำให้จูโมจิงปาเข้าใกล้กับเย่วหยางในพริบตาจากนั้นตัวเขาก็ลอยเคว้งถูกกระแสน้ำกดทับเหมือนกับมีคนใช้ไม้ตีแมลงวันอันยักษ์ตบสวนลงมาดิ่นร่วงลงล่างอย่างรวดเร็วจูโมจิงปารู้ตัวว่านี่เป็นรอยเลื่อนด้านล่างจะต้องมีกระแสน้ำอีกเส้นแม่น้ำใต้ดิน เสียงดังสู้จูโมจิงปาเหมือนถูกพัดท่อระบายน้ำตกมาสู่คูน้ำอีกเส้นจมลงไปในแม่น้ำใต้ดินอย่างแรงว่าจากความรู้สึกเมื่อกระทบพื้นใต้น้ำเขารู้ว่าแม่น้ำใต้ดินเส้นนี้มีความลึกไม่เกิน5 เมตรแต่สันนิษฐานว่าผิวน้ำค่อนข้างกว้างเพราะกระแสน้ำเฉื่อยลงอย่างชัดเจนแรงพุ่งมหาศาลทำให้จูโมสิงปาต้องหมุนเคว้งอยู่ในน้ำสองรอบกว่าจะทรงตัวได้และจับทิศถูกเขามองไปยังต้นแสงที่มาจากเย่วหยางและว่ายตรงไปหาว่ายได้ไม่นานฝ่าเท้าก็สัมผัสโดนพื้นแข็ง จูโมสิงปายืนขึ้นจากน้ำตัวเปียกโชกมองเห็นเย่วหยางที่ยืนใจลอยอยู่ขอบฝั่ง เย่วหยางถอดหมวกประดาน้ำออกกำลังสูดลมหายใจอย่างแรงอุทาน อากาศที่นี่สดชื่นจริงๆอ่ะ จูโมจิงปาได้ยินเสียงพูดของเขาไม่ชัดแต่ดูจากสีหน้าที่เคลิบเคลิ้มรู้ว่าเขากำลังชื่นชม แสงสว่างจากไฟฉายบนหมวกของจูโมจิงปาส่องไปยังผนังรอบๆแม่น้ำใต้ดิน เขาก็ค่อยถอดหมวกประดาน้ำออกสูดลมหายใจลึกๆอากาศที่นี่เย็นมากให้ความรู้สึกสดชื่นจับใจเหมือนกับหิมะแรกตกของฤดูหนาวหมุนตามสายตาลำแสงจากศีรษะเคลื่อนที่ช้าๆกลายเป็นอุโมงค์แสงสว่างเล็กๆในความมืดสุดท้ายบรรจบกับผนังกลายเป็นจุดแสงจูโมสิงปากับเย่วหยางบรรจงสอดส่องตรวจตราสภาพแวดล้อมที่แปลกหน้าแห่งนี้อย่างละเอียดนี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้เห็นแม่น้ำที่ล่ำลืออยู่ในเทพนิยายจำนวนมากเส้นนี้กับตาตัวเองแม่น้ำยมโลก ผลการตรวจวัดด้วยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แจ้งว่าที่นี่เป็นโพรงถ้ำลาวาที่กว้างยาวราว5 เมตรสูง10 เมตรก้นเรียบเพดานแหลมตรงกลางกลวงเป็นช่องท้องมองไม่เห็นเส้นระดับน้ำผนังของโพรงถ้ำทั้งหมดมีลักษณะเรียบลื่นความรู้สึกที่เห็นจากภาพรวมเป็นเหมือนกับอุโมงค์ที่ถูกขุดเจาะและตกแต่งเสร็จสิ้นโดยสมบูรณ์แล้วพวกเขากำลังยืนอยู่ตรงทางเข้าของอุโมงค์ด้านหน้ากับเหนือศีรษะต่างลึกสุดอย่าง มีเพียงความมืดสนิทด้านหลังคือทางเข้าของแม่น้ำเส้นนี้หรือควรเรียกว่าต้นน้ำของแม่น้ำใต้ดินเส้นนี้มันเป็นเหมือนกับท่อน้ำประปาที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางราวๆ16 เซนติเมตรฉีดน้ำที่ไหลพุ่งลงมาจากกลางอากาศเข้าสู่อุโมงค์เส้นนี้ข้างๆท่อน้ำเส้นหลักยังมีทางน้ำไหลหลักๆเล็กๆอยู่อีกเกาะขึ้นเป็นหนวดน้ำตกรูปร่างประหลาดเหมือนกับต้นไม้แก่ที่ขึ้นอยู่ริมหน้าผารากฝอยจำนวนมากโผล่พ้นออกมาจากหน้าผาห้อยแขวนอยู่กลางฟ้าหันแสงส่องไปมองเห็นเป็นสีขาวโพลนละเอียดเล็กเหมือนสร้อยเงินไม่เหมือนเป็นน้ำแต่เหมือนเป็นทราย ร้อยพันปีมาสายน้ำที่ไหลพุ่งลงมาทำให้ฝั่งด้านหน้าของท่อน้ำกลายเป็นหลุมใหญ่ จากนั้นกระแสน้ำที่แตกกระเซ็นค่อยๆไหลรวมกัน ม้วนเป็นเกลียวไหลไปในความมืด เพ่งมองผิวน้ำแสงไฟถึงกับส่องทะลุลงไปในน้ำไม่ได้ เห็นเพียงผิวน้ำกระเพื่อมขึ้นลงดังริบบิ้น เหมือนกับกระจกสีหมึก แม่น้ำสีดำกับผนังหินสีดำเชื่อมเป็นเนื้อเดียวกัน คล้ายกับไกลลึกไกลสิ้นสุด ทั้งหมดเป็นเหมือนความฝันที่แปลกประหลาด นี่คือโลกที่เป็นของใต้พื้นพิภพ สิ่งมหัศจรรย์ที่หล่อหลอมขึ้นในความมืด เราเดินไปดูกันไหมเย่าหยางเสนอเจ้าโม่เฉิงปาตะโกนถาม คุณว่าไงนะ ในหูไม่ได้เสียงกระหึ่มจากท่อระบายน้ำเย่าหยางตะโกนข้างหูของเขา ผมบอกว่าเราลองเดินดูกัน เจ้าโม่เฉิงปาพยักหน้าแล้วหันกลับมามองตรงทางเข้า ตรงนั้นอยู่สูงจากพื้นอย่างน้อย3 เมตร ถ้าทางขากลับคงลำบากนิดหน่อย ทั้งสองแกะเชือกจากตัวไปผูกไว้กับผนังถ้ำใช้แท่งเรืองแสงทำเครื่องหมายเอาไว้ แล้วเริ่มออกเดินสำรวจส่วนลึกของแม่น้ำใต้ดินสายนี้ เดินไปมาได้ประมาณ500 ก้าวเสียงน้ำตรงทางเข้าเบาลงเรื่อยๆ แทนที่ด้วยหยดน้ำเย็นยะเยียบที่ซึมจากบนเพดานหยดลงมาดังติ่งติ่งกังวานใส เพียงแต่ยังคงมืดมิดดังเดิม เส้นทางด้านหน้าก็เหมือนไม่มีวันสิ้นสุด ได้เห็นว่านี่เป็นอุโมงค์รูปปากแตร ยิ่งเดินเข้าไปลึก ภายในของอุโมงค์ที่พวกเขาเห็นก็ยิ่งใหญ่ขึ้น จากการตรวจวัดด้วยอุปกรณ์ตอนนี้ ผิวน้ำกว้างเกือบ10 เมตร ความสูงนั้นเพิ่มถึง 24 เมตรเลยทีเดียว แสงจ้าดูเหมือนไร้พิษสงในความมืด มองเห็นแต่เพียงทางเดินใต้ฝ่าเท้า บางทีหันศีรษะเล็กน้อย แสงไฟส่องไปยังผิวน้ำ เหมือนกับเป็นจมหายไปเลย มองไม่เห็นการหักเห มองไม่เห็นจุดกระทบ เยาหยางรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่มากกว่าเมื่ออยู่ใต้น้ำ เขาสูดจมูกทีหนึ่งพลางพูด นี่มันเกินจินตนาการจริงๆนะครับคุณชายเฉียงปา จมูกเฉียงปาตอบอื้มคำหนึ่ง เยาหยางพูดว่า ทางเข้าถึงกับซ่อนอยู่ใต้น้ำลึก10 กว่าเมตร ถ้าไม่ใช่เพราะพอเรารู้ตำแหน่งคร่าวๆของประตูนรก เราจะไปหาทางลอดเส้นนี้เจอจากที่ไหน เยาหยางถามว่า คุณชายเฉียงปา คุณว่าอุโมงค์เส้นนี้มันทะลุไปถึงซัมบาลาจริงๆหรือ ตรงที่พวกเราเข้ามามีน้ำตกอยู่หลายสาย ลำดับตำแหน่งน้ำต่างกันเยอะมาก น่าจะเป็นช่องเขาผ่าลึกหรือเปล่า สองชายฝั่งเป็นภูเขาทั้งหมด ดูเหมือนจะไม่ใช่เตี้ยๆด้วย ผมว่าด้านบนของเรานี่น่าจะเป็นชั้นหินหลายร้อยเมตรแล้ว คุณชายเฉียงป้าทำไมไม่พูดอะไรเลยอ่ะ คุณนึกอะไรได้อีกแล้วหรือ เจ้าเมืองเฉียงปาถาม คุณคิดว่าแม่น้ำยมโลกนี่คืออะไรกันแน่ เย่าหยางตอบ ไม่รู้สิ เป็นชื่อหนึ่งที่ใช้เรียกแม่น้ำในนรกละมั้ง ผมรู้สึกเหมือนมันเป็นของตะวันตก เจ้าเมืองเฉียงปาส่ายหน้า ไม่ถูกต้องเสียทีเดียว ในส่วนของแม่น้ำยมโลกเรื่องที่ผู้คนคุ้นเคยมากที่สุดก็คือ ในตำนานเทพปกรณัมของกรีก มีแม่น้ำนรก5สายทั้งหมดถูกเรียกว่ายมโลก ภายหลังถูกศาสนาคริสต์นำมาใช้ มันเป็นสีดำทั้งสิ้น เมื่อมีคนตายแล้วก่อนจะเข้าสู่นรกต้องละทิ้งความหวังในการฟื้นคืนชีพ ความทรงจำตอนมีชีวิตทั้งหมด จึงลงข้ามได้ มีคนเฝ้าอยู่คนหนึ่งพายเรือล่องอยู่บนแม่น้ำต้องจ่ายค่าข้ามฟากให้กับเขา เขาจึงจะไปส่งคุณ มิเช่นนั้นเขาจะผลักคุณลงน้ำ ในแม่น้ำเต็มไปด้วยดวงวิญญาณของผู้ตายที่กระเสือกกระสนดิ้นรนอย่างเจ็บปวด ความจริงตั้งแต่หลายพันปีก่อนในศาสนาพราหมณ์ของอินเดีย มีแม่น้ำยมโลกก็มีความเกี่ยวข้องอย่างแยกแยะกันไม่ออกกับความตาย คนชั่วเมื่อตายไปต้องผ่านแม่น้ำยมโลกเข้าสู่นรก คนในสมัยนั้นจะโยนศพลงในแม่น้ำ พวกเขาเชื่อว่าซากศพพวกนี้จะลอยตามแม่น้ำไปถึงนรกจนถึงวันนี้บางพื้นที่ในประเทศอินเดียก็ยังใช้พิธีทำศพลักษณะนี้อยู่ ต่อมาแนวคิดทางศาสนาชนีกลายเป็นนิยามของภาวะจงยินในพระพุทธศาสนา ช่วงเวลาของคนหลังตายไปแล้วก่อนเข้าสู่วัฏจักรเวียนว่ายจะอยู่ในภาวะจงยินที่กายดับแต่จิตอยู่ ในช่วงเวลานี้ไม่เห็นดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาว ได้ยินแต่เพียงเสียงเชี่ยวกรากของแม่น้ำ ส่วนในความเชื่อเรื่องนรกของชาวจีนเองนั้นยิ่งไม่ต้องพูดถึงตั้งแต่โบราณแม่น้ำยมโลกก็เป็นทางเข้าเพียงทางเดียวของนรกมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ประตูนรกของศาสนายูดาห์ก็คือแม่น้ำแอคเคอรอน ย่าอย่างอ้าปากตาค้าง คุณชายเฉียงปาเชี่ยวชาญเรื่องแม่น้ำยมโลกขนาดนี้แต่เมื่อไหร่อ่ะเจ้าเฉียงปาช่วงก่อนตอนค้นคว้าข้อมูลของซัมบาลาก็แวะอ่านเรื่องแม่น้ำยมโลกด้วย ไม่ใช่เฉพาะแค่ศาสนาที่เป็นที่รู้จักพวกนี้เท่านั้นนะ จากข้อมูลที่ฉันค้นได้ในศาสนาของพวกซูเมเรียน นิกายดรูอิด ลัทธินับถือสุริยะเทพของอียิปต์ ลัทธิบูชาไฟของเปอร์เซีย ศาสนาโบราณแทบทุกศาสนา ต่างก็พูดถึงความเกี่ยวข้องระหว่างนรกกับแม่น้ำด้วยกันทั้งนั้น ถึงแม้ว่าบางศาสนาอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือมีการดัดแปลง แต่ก็ต้องยอมรับว่ามีเรื่องบังเอิญที่น่าตกใจ แม่น้ำยมโลก ชีวิตเกิดจากน้ำสุดท้ายกลับคืนสู่น้ำ ไม่รู้ว่านี่เป็นการตีความเรื่องเวียนว่ายตายเกิดที่แท้จริงของคนโบราณหรือเปล่า คุยกันสักพักจูโมสิงปาและเย่วหยางก็หยุดฝีเท้า จู่ๆจูโมสิงปาก็พูดว่า เรากลับกันเถอะ ทางเส้นนี้ไม่มีที่สิ้นสุด เย่วหยางเห็นด้วยตกลงครับ ทีแรกผมนึกว่าจะมีทางเลี้ยว แต่นึกไม่ถึงว่าเส้นทางนี้จะยาวขนาดนี้ ถ้ายังไม่กลับกันอีกพระคุณเจ้ากับจางลี่คงกังวลกันละ